กลับเข้ามาช่วงนี้นะคะ เราจะเริ่มกันจากสถานการณ์ที่ประเทศญี่ปุ่นกันก่อนค่ะ โดยศาลญี่ปุ่นได้เนรเทศคนไทยกลับประเทศนะคะ ติดตามได้จากคุณกิตติดิษฐ์เลยค่ะ
สำหรับคนไทยที่ถูกเนรเทศกลับประเทศคราวนี้เป็นเด็กนักเรียนอายุเพียงแค่ สิบหก ปีเท่านั้นนะครับ โดยเขาคนนี้ครับเกิดแล้วก็เติบโตในประเทศญี่ปุ่นแต่ว่าต้องถูกเนรเทศเพราะไม่มีวีซ่าถูกกฎหมายครับ นายยุตินันท์วันนักเรียนไทยวัย สิบหก ปีที่เกิดและเติบโตที่ญี่ปุ่นได้พ่ายแพ้ในการยื่นอุทธรณ์ต่อศาลสูงซึ่งพิพากษายืนคำตัดสินของศาลแขวงกรุงโตเกียวให้เนรเทศเขากลับประเทศไทยครับ ผู้พิพากษาระบุนะครับว่านายยุตินันท์สมควรเดินทางออกนอกประเทศญี่ปุ่นเนื่องจากพักอาศัยอยู่โดยไม่มีวีซ่าครับขณะที่มารดาของเขาเดินทางกลับประเทศไทยเมื่อเดือนกันยายนเพื่อให้ลูกชายมีโอกาสได้ใช้ชีวิตในญี่ปุ่นต่อไปหลังจากศาลแขวงกรุงโตเกียวระบุว่าเขาอาจชนะคดีถ้าเธอเดินทางกลับไทย นายยุตินันท์ซึ่งปัจจุบันอาศัยอยู่กับชายชาวญี่ปุ่นที่ให้ความช่วยเหลือครอบครัวเขาเปิดเผยนะครับบอกว่าเขาอยากอยู่ญี่ปุ่นต่อไปเขารู้สึกเศร้าและเจ็บปวดกับคำตัดสินที่มีขึ้นอย่างรวดเร็วซึ่งผู้พิพากษาใช้เวลาอ่านไม่ถึงสิบวินาทีเท่านั้น โดยผู้พิพากษาระบุนะครับแม้ว่านายยุตินันท์จะไม่สามารถอ่านหรือเขียนภาษาไทยได้แต่เขาก็สามารถพูดไทยได้และยังอายุน้อยพอที่จะปรับตัวเข้ากับชีวิตความเป็นอยู่ในประเทศไทยส่วนนายยุตินันท์ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะยื่นอุทธรณ์อีกหรือไม่ครับ